ดอลล่าเขาดื้อเห็นไหมคะเพื่อนๆ เผลอแล้วก็ออกมาแล้วค่ะ ถ้าไม่ดูไม่ได้ค่ะ แถวนี้เขาไอ้นี่ เดี๋ยวน้องไปกินนันแตนต่อยอีกแล้วหรือเปล่า ดอลล่าเข้าบ้านลูก ไปบ้าน ดอลล่าไปบ้านเลย เห็นไหม เข้าบ้านเลย เนี่ยฝั่งเนี้ยกระดูกจะเยอะมากเลยค่ะ ถ้าไม่ตามมาดูน้องยังไม่ได้หรอกค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ย มีแต่กระดูกเต็มไปหมด เดี๋ยวน้องจะกินค่ะ ดอลล่าไปเข้าบ้านลูก ดอลล่าเข้าบ้านเลยหมาม่าจะทำงานไปเลย ดอลล่าเข้าบ้าน ดอลล่านี่ต้องเอาไม้แล้วมั้งเนี่ยฮะ ต้องเอาไม้แล้วมั้ง มุดไม่มุดมุดเข้าอีกอะ ไม่เข้าบ้านค่ะ เห็นไหม ไม่ยอมเข้าบ้าน อุ้ย ดอลล่านี่เหนื่อยหน่อยค่ะ โอ้ยแม่ก็ต้องมุดตาม โอ้ย ไปไหน เดี๋ยวต้องเอาน้องเข้าบ้านก่อนค่ะ แม่เหนื่อย ไม่ได้ เข้าบ้านไม่ลงน้ำแล้วนะคะ อย่าแตนต่อย มีรังแตนอยู่ตรงนั้นไป เข้าบ้านไปเร็ว เข้าบ้าน ดอลล่า เอาทางไหน ไปทางไหนอีก รู้ว่าทางนั้นลงมีแตนรังแตน เปลี่ยนที่ลงค่ะ อ่ะ ดู มาทางนี้ อ่ะ เหนื่อย ร้อน ขอลงน้ำก่อน ขอลงน้ำก่อนค่ะ อ่ะ ให้ลงก่อน บ่อปลานิลนะคะเนี่ย ปลานิลเยอะ ระวังแตนต่อยนะลูกนะ โอ้ย เหนื่อยเลย มาม่าวิ่งตามทำงานก็หอบแล้ว มาวิ่งตามดอลล่าก็ยิ่งเหนื่อยใหญ่ หนีไปทางไหนแล้วดู เดี๋ยว เดี๋ยว รู้ค่ะ รู้ว่ามีรังแตน ฉลาดค่ะไม่ไปทางนู้นรู้ว่ามีรังแตน แตนต่อย เมื่อตะกี้โดนแตนต่อยค่ะ แตนอยู่ตรงนั้น น้องไม่ไป ฉลาดค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะรังแตนจะอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมรังแตน น้องจะไม่เข้าใกล้เลยค่ะ เห็นไหม <laughs>